เปิดให้เช่าบูชาในราคา 149 บาท ที่เซเว่นอีเลฟเว่นร้านบุ๊กสมายและร้านบุ๊กเฟรนทั่วประเทศ
จังยะจังแยะมาแย่งฉันจอดทำไม
จอดกลางแดดเลยเหรอป้าไปจอดเองอะ
จำ
อ๋อทะเลาะแย่งที่จอดร่มๆ จะทะเลาะกันไปทำไม ติดฟิล์มกรองแสงไฮคูซะ เย็น ไม่กลัวแดด เหมือนน้องคนเนี้ย
FBT Sport Complex ศูนย์สรรพสินค้ากีฬาครบวงจร ตรงข้ามสนามกีฬาหัวหมาก จุดรวมสินค้า อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้ากีฬาที่ครบถ้วน จากทุกแบรนด์ในทุกประเภทกีฬา FBT หาซื้อง่าย ของแท้ราคายุติธรรม FBT Sport Complex จุดนัดคนรักกีฬา
พิมเสน้ำตราโปยเซียน เป็นยาแผนโบราณ บรรเทาอาการคัดจมูก วิงเวียนศีรษะ หน้ามืดตาลาย แมลงกัดต่อย กลิ่นหอมเย็นจากสมุนไพร พิมเสนน้ำตราโป๊ยเซียน
คือตำนาน คือเกียรติยศ คือแรงบันดาลใจ คือมิตรภาพ บิ๊กโคล่าผู้สนับสนุนทีมชาติอังกฤษอย่างเป็นทางการ
ทำไมถึงรักฟีโน่
ชอบคนมีดั้ง
ทำไมถึงรักฟีโน่
ก็เพราะหัวใจของผม มันบ่แม่นหัวใจ มันเป็นฟีโน่ ตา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 
เดินหน้ารวยที่ซุปเปอร์ไทเทเนียม รวยยิ่งกว่ารุ่นไหน ทันสมัยใครๆก็ฮิตกัน เดินหน้าพุ่งสู่ความรวย ปรับให้สวยช่วยประหยัดน้ำมัน อยากก้าวหน้ากิจการยิ่งใหญ่ อยากจะรวยมีร้านค้าใหญ่ๆ ใช้ดีแม็กใหม่
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์ซูเปอร์ไทเทเนียมเดินหน้ารวย
วิตามินมีคุณค่าอย่างไร วิตามิน B12 มีส่วนช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมอง อยากรู้เรื่องอะไรอีก แล้วผมจะไปหามาตอบให้
ค่ะลิซ่าก็มายืนอยู่ตรงหลังร้านแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเมนูที่พี่แนะนำแล้วก็จะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยคือจะเป็นเมนูอะไรคะวันนี้
ค่ะก็จะทำเมนูชาเผือกนะคะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งเป็นเมนูหนึ่งของชาไข่มุกนะคะ
ชาเผือก
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ยินนะคะ <laughs> อันนี้คือจริงๆแล้วคือ twenty-one มีความโดดเด่นจากชาไข่มุกอื่นๆยังไงอะคะ
ก็คือว่าของเราเนี่ยจะเป็นปั่นโดยปกติก็คือเขาจะทำโดยที่ว่าคือเขาชงชานะเป็นน้ำไว้อยู่แล้วค่ะแล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำแต่ว่าของเราก็คือจะ
เป็นนะ ไม่ปั่น ค่ะ อืม
เป็น
ต้องมาปั่นใช่ไหมคะ
ทำเป็นปั่นนะคะทีละแก้วค่ะ
แล้วตัวไข่มุกล่ะคะตัวไข่มุก จะ
ก็ตัวไข่มุกนี่ ก็จะเหมือนกับทุกที่อะค่ะ
ทั่วไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ขายในแก้วหนึ่งเท่าไหร่อะคะราคา
ก็ ของพี่ขายตรงนี้คือขายอยู่ที่ราคาแก้วละ15 บาท
อืม
ค่ะ
แล้วคนที่เขาซื้อแฟรนไชส์ไปอันนี้คือเขาต้องขายตามราคาอันนี้ของเราไหมคะหรือว่าเขาสามารถกำหนดราคาเอง
ก็คือ อ๋อถ้าตรงนี้ก็คือว่าเขาสามารถกำหนดราคาได้อะค่ะเพราะว่าต้องเข้าใจนิดนึงว่าบางทีลูกค้าเนี่ยคือไปเช่าในพื้นที่ที่มีราคาสูงค่ะก็สามารถที่จะแบบปรับเปลี่ยนได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม แล้วข้อตกลง ในการซื้อแฟรนไชส์ของ twenty-one อย่างเงี้ยค่ะมีแบบข้อตกลงมีสัญญามีอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็คือข้อตกลงก็คือว่าก็ จะต้องซื้อ แฟรนไชส์โดยที่ว่าคือจะต้องแบบครบทุกอย่างที่เรากำหนดให้อะค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะต้องใช้ชื่อร้านเนี่ยเป็นระยะอย่างเวลาอย่างน้อย1
อืม
ปี
อ๋อถ้าผ่าน1 ปีอันนี้ไปแล้วเขาสามารถใช้แบรนด์ของเขาได้ใช่ไหมคะไม่ต้องใช้ชื่อ
ค่ะ
twenty-one ก็ได้
ค่ะ
อ่าเสร็จแล้วชาเผือก
ชาเผือก
ถ้าเดี๋ยวขอแบบว่าเลือกแบบรสที่ชอบให้พี่ทำให้ชิมได้ไหมคะหรือว่าแบบว่ามันจะแตกต่างกับที่อื่นยังไง
ได้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวพิเศษให้ใส่
ทำไม ทำไมสองอันนี้คือตัวเป็นไข่มุกเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นค่ะเป็นวุ้นนะคะ
อ๋อเป็นวุ้น
พิเศษให้
อืม พิเศษสำหรับแฟนรายการแฟรนไชส์โซไซตี้ถ้าเกิดว่าซื้อปกติก็เป็นไข่มุกอย่างเดียว
<laughs> ใช่ค่ะก็คืออย่างใดอย่างหนึ่ง
<laughs> แล้วตัววัตถุดิบตัวแบบ